ครับสวัสดีครับนี่ก็ มาดูครับฝนตกเมื่อคืน มาดูที่นาครับ น้ำก็ เดินครับต้นมะม่วงที่ปลูกเอาไว้ครับ ครับดูภาพครับดูท้องนาก่อนครับวันนี้ ครับพาชมท้องนาครับวันนี้ นี่ครับ ต้นยางนาครับตัวนี้สวยงามครับ สวยงามมากเลยครับผม ครับสวยครับเอามาปลูกก็ ไม่ผิดหวังครับ ครับมือไม่ค่อยนิ่งเลยครับเพราะว่าที่มันอย่างนี้ครับมันเป็นหลุมมันบ่อครับ มันไม่ใช่ที่ ครับแต่ว่าภาพไม่นิ่งก็ขออภัยครับเพราะว่ามันที่มันสูงต่ำครับแล้วก็มีหญ้าเยอะครับมันเป็นหลุมเป็นต่างซีแล้วก็ตกหลุมอะไรครับสารพัดครับ ขอโทษทีครับภาพไม่นิ่งนะครับผมอันนี้ก็บ่อปลาครับลงปลานิลเอาไว้ครับไว้กิน ครับ ก็ พอเพียงครับผม เป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับอันนี้มาชมครับมาชมทุ่งนาก่อนครับวันนี้ ครับยางนาที่เราปลูกเอาไว้ครับดูนะครับสวยงามครับสวยงามปีนี้โดนฝนได้ฝนได้น้ำได้ นี่ครับ สวยงามครับ ไม่ผิดหวังครับ ต้นนี้ เจอควายชนหักขึ้นมาใหม่ครับได้มาสองต้นจากต้นกลายสองต้นแล้วครับ ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาปลูกอยู่ครับ ว่างจากทำนั่นก็จะมามาปลูกอยู่สักสี่ห้าต้นอยู่ครับเพราะว่ามันเกิดเองครับเราไม่ไปซื้อใคร นี่แหละครับ นาข้าวครับผม ฝั่งนี้ครับขึ้นครับเนี่ย ฝั่งนี้ขึ้นแล้ว ฝั่งนี้ทำก่อนครับวันนั้นวันที่ผมมาถ่ายคลิปวันที่กำลังไถนาอยู่พอดี ครับฝนตกครับวันนั้น ก็ อีกสองสามวันก็มาปั่นแล้วหว่านข้าวครับนี่ครับขึ้นมา ก็ยังไม่ถึงเดือนครับ ยี่สิบกว่าวันครับ ก็ได้สวยขนาดนี้ครับสวยมากครับ ฝนก็ดังดีครับ นี่ฝั่งนี้ครับโดนน้ำขังครับ แต่ทำที่หลังครับกระจุกกระจายครับ ไม่สม่ำเสมอครับ สงสัยต้องปั่นใหม่ครับทำใหม่ละเพราะว่า ดูครับ เหมือนกับหญ้าเลยครับนี่ต้องปั่นใหม่ครับ ต้องทำใหม่ต้องมาหว่านข้าวใหม่ครับเพราะว่ามันไม่ได้ ครับตอนนี้ไม่ได้ครับน้ำท่วมตายหมดไปแล้วเหลือก็เหลือมันไม่สวยงามครับ ต้องมาปั่นใหม่ครับนี่ ฝั่งนี้ต้องปั่นใหม่ครับทำใหม่ครับนี่ ได้ไม่คุ้มเสียครับต้องปั้นใหม่ครับถึงจะดีครับนี่ นี่ครับนี่น้ำก็เมื่อคืน ก็ถือว่าเอาการเหมือนกันครับฝนเมื่อคืนก็โอเคครับผม ฝั่งนี้ก็ เร็วครับซึมเร็ว ครับซึมเร็ว ซึมเร็ว ครับสวยงามครับ ถึงฝนมาอีกก็ไม่กลัวครับเพราะเขาขึ้นเลยข้าวขนาดนี้ฝนมาเขายิ่งหนีฝนครับ ยิ่งจะงามขึ้นหญ้าก็ตายเขายิ่งขึ้น เขายิ่งชอบครับถ้าฝนมาอีกทีนี่แต่ฝั่งนี้ ไม่ต้องการนะครับเรื่องปกติครับฝั่งนี้มันน้ำป่ามาไหลผมปล่อยลงทางนี้ครับปล่อยน้ำป่าลงฝั่งนี้ครับ ครับ ครับ ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่อย่างที่เห็นเนี่ยที่มันเดินไม่ มันเดินไม่สะดวกสบายครับผม แต่พยายามเต็มที่ครับให้มือมันนิ่งครับผม ทุ่งนาแล้วครับมันเป็นเรื่องปกติครับอย่าดราม่าผมเลยว่ามือไม่นิ่งตาลายครับขอโทษทีจริงๆครับนี่ครับต้นพยุงครับ งาม ครับสวยครับสวยงามปลูกไว้ก็โอเคครับอันนี้ก็ปลูกพร้อมกับต้นยางนาแหละครับ ถือว่าโตเร็วนะครับเนี่ย โตเร็วมากอะ โตเร็วกว่ายางนาอีกไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ครับฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้ ถ้าที่สูงก็จะสวย อย่างนี้ครับน้ำปล่อยลงตรงนั้นครับปล่อยลงมาจากน้ำป่าครับ เราจะปล่อยตรงนั้นลงมา นี่ครับ อันนี้ก็ที่ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่ ยังไม่พร้อมครับ ทุนยังไม่พร้อม <laughs> อ่าที่ไม่พร้อมก็ทุนไม่พร้อมครับ <laughs> อ่าเองไม่ทำครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำทุนไม่พร้อมครับ ไอ้ก็ควายครับ เลี้ยงเอาไว้ครับ ไว้เอาใช้ปุ๋ยครับ ไปเราเองนี่แหละครับ เลี้ยงที่ของเรา มีหญ้าเขากิน อันนี้ก็แผงโซลาร์เซลล์ครับ ครับไปดูต้นไผ่หวานผมหน่อยครับผมวันนั้นมาถ่ายก็ถ่ายวันนี้ก็ถ่ายอีกที ครับมาวันนั้นเหี่ยวเหี่ยวเฉาครับมาวันนี้ครับดูไงสดชื่นครับ สดชื่นดูหญ้าก็สูงท่วมหัวครับ ครับสดชื่นครับตอนนี้ นี่ครับผม สดชื่นครับอ่ามาดูต้นนี้ครับ ที่ปลูกเอาไว้ครับนี่ ดูมันสู้กันครับดูนี่ ต้นสะเดาครับ <laughs> ต้นสะเดาต้นสะเดา ไอ้นี่ต้องพูดถึงครับปลูก ที่หลังเขา วันสองวันดูสิครับโอ้โหมันคนละเรื่องเลยดูยางนาตัวนั้นครับ ตอนนี้ กำลังจะฟื้นครับไม่ตายครับ ก็จะมาปลูกเสริมตัวแถวนี้แหละครับโอเคมากเลยครับไปดูน้ำในสระครับก็คือ ได้มากได้น้อยแค่ไหนครับ นี่แหละครับ น้ำในสระ นี่ครับไหลลงมาครับ จะเป็นสีอะไรเขาเรียกว่าสีขุ่นๆแล้วเนี่ย ครับ ดูครับดู โซลาร์เซลล์ก็ยังทำงานแล้วครับเพราะว่าแดดส่องแล้วครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับมาชมไร่นาครับตอนนี้มาชมนาครับ นี่ครับผมดูบนสูงครับ อันนี้คันแคใหญ่ๆนี่ครับ ครับลูกมันครับฝั่งนู้นครับ ติดถนน ครับ สวัสดีครับ